สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วิดีโอนี้นะคะจะเป็นการเปิดไพ่ปักแรกเดือนกรกฎาคมนะคะ การงานการเงินความรักและสุดท้ายไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาเริ่มจากการงานนะคะ ชาวราศีสิงห์ การงานเป็นอย่างไรปักแรกเดือนกรกฎาคมนะคะ ขอให้ ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะอวยพรอวยชัยชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ การงานช่วงนี้นะคะ ปักแรกเดือนกรกฎาคมเป็นอย่างไร การงาน เทพเสาร์นะคะ แล้วก็เทพพุธ แล้วก็พระพิรุณนะคะ ชาวราศีสิงห์การงานช่วงนี้ก็เรื่อยๆช้าๆนะคะ อาจจะมีการเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ก็ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่อยนะคะช่วงนี้วาจาวาทศิลป์ดีนะคะ ใช้คำพูดของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะคำพูดอาจจะมีการ ดัดแปลงหรือคำพูดช่วยให้คุณได้แก้ปัญหาได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรต้องพูดออกไป ไม่ว่าจะเกี่ยวกับการงานหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ พูดออกไปแล้วจะดีนะคะ การเดินทางนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเข้ามาได้ เดินทางแล้วจะดี อาจจะมี connection หรือว่ามีอะไรที่ทำให้งานของคุณนั้นไปในทิศทางที่ดีได้นะคะ ช่วงนี้ขอให้คุณตั้งใจนะคะ ขยันอดทนนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่พระเสาร์เนาะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย บางทีมันเข้ามาเป็นอุปสรรค เข้ามาให้คุณต้อง พิสูจน์ความสามารถเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จได้ดีนะคะ อะไรติดแล้วเนี่ย ขอโทษค่ะ มันจะเจริญเติบโตอย่างช้าๆนะคะ ไพ่พิรุณเนี่ย เกี่ยวกับการเวลา อะไรอะไรมันจะค่อยๆโตอย่างช้าๆ เหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ แต่ผลเกี่ยวผลประโยชน์หรือว่าดอกออกดอกออกผลนั้นเกิดขึ้นแน่ ถ้าคุณตั้งใจ พรวนดินรดน้ำใส่ปุ๋ย ก็เหมือนกันกับการทำงาน ถ้าคุณตั้งใจตั้งมั่น พยายาม ค่อยๆทำไป คุณจะสร้างตัวตนได้ในอนาคตนะคะ ใครรองานอยู่ ช่วงนี้ก็ต้องรอสักหน่อยนะคะ ปักแรกนี้เนี่ย อาจจะ ได้ช้า ได้เริ่มงานช้า หรือได้ข่าวเกี่ยวกับงานที่คุณรอเนี่ย ช้าสักหน่อยนะคะ ปักแรกเนี้ยอาจจะไม่ใช่จังหวะของคุณนะอาจจะเป็นปักหลังหรือว่าอาจจะต้องรอนะคะ ก็รอเมื่อไหร่ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะคะ แต่ว่าปักแรกเนี่ยค่อนข้างช้าๆเหนื่อยๆนะคะ พระวิษณุกรรมใต้สำรับนะคะ บางทีเนี่ยถ้าอยากให้งานมันไปได้ดีเนี่ย บางทีคุณอาจจะต้องแก้บางจุดนะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย คุณอาจจะต้องแก้บางจุด แก้บางอย่าง เพื่อให้งานมันไปต่อได้อย่างสบายใจนะคะ หรือถ้าคุณทำงานในองค์กรเนี่ย บางทีมันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันถึงจะดีขึ้นนะคะไม่งั้นมันจะดูเอื่อยๆช้าๆเหนื่อยๆนะคะชาวราศีสิงห์ลองไปดูนะคะว่าคุณจะแก้ไขอะไรตรงไหนได้บ้างนะคะ แต่มันไปต่อได้นะคะแค่มันช้าแล้วเหนื่อย ทีนี้เรามาดูเรื่องเงินนะคะชาวราศีสิงห์แล้วการเงินเป็นอย่างไร การเงินนะคะของเบ้งก็ต้องวางแผนทางการเงินให้ดีนะคะไพ่ใบที่2พระโคนนทิเหนื่อยอยู่เลยเหนื่อยนะคะเรื่องเงินเนี่ยเหนื่อยอะไรเหนื่อยกับครอบครัวแล้วก็น่าจะเกี่ยวกับการเดินทางหรือยวดยานพาหนะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยเอาอีกแล้วหรอเป็นอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่ใบที่3นะคะเป็นไพ่พระนารายณ์บรรทมศีลโอ้เหนื่อยจริง แล้วก็ระมัดระวังการเจ็บป่วยด้วยนะคะชาวราศีสิงห์ช่วงนี้การเงินที่รอคอยจะเข้ามาช้าสักหน่อยเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องมีแผนสำรองว่าถ้าไอ้เงินที่คุณรอนั้นมันมาช้าเนี่ยคุณจะทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ อย่าลืมว่ามันมีเกณฑ์การเจ็บป่วยของคุณหรือคนในครอบครัวมันก็ต้องเสียเงินนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลงทุนใดช่วงนี้คิดสักนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจในการที่จะต่อยอดลงทุนในธุรกิจหรือหน้าที่การงานที่จะต้องเสียเงินในการต่อยอดการลงทุนนะคะของเบ้งอ่ะขึ้นมาจริงๆคุณเอาตัวรอดในเรื่องเงินได้เงินจะเข้ามาให้รอดให้ผ่านไปได้แหละนะคะแต่มันก็ยังทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยมันยังมีเรื่องการแบบยังใช้จ่ายอะไรที่ฟุ่มเฟือยหรือว่า ใช้จ่ายอะไรก็ต้องคิดสักนิดยั้งสักนิดนึงอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะแบบการเงินคล่องกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องรอสักหน่อยนะคะจังหวะของเดือนกรกฎาคมนี้ก็ยังเป็นจังหวะที่พี่หมออธิบายไปนะคะทีนี้เรามาดูความรักชาวราศีสิงห์ ความรักเป็นอย่างไร ชาวราศีสิงห์ความรักเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีสิงห์ถ้าอยากให้เงินดีลองปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าทำบุญอะไรที่การเกี่ยวกับการปล่อยชีวิตนะคะ ความรักนะคะพญาครุฑกับนางกากี พระแม่คงคา พระนารายณ์บรรทมศีลเกิดขึ้นซ้ำในหน้าที่ในความรักด้วยนะคะ ช่วงนี้ความรักก็เหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆเนาะ อาจจะมีอะไรของการที่แบบ หยุดพักหยุดนิ่งของความสัมพันธ์เป็นได้ อาจจะมีบุคคลที่3เข้ามากั้นให้ความสัมพันธ์ของคุณหยุดนิ่งเป็นได้นะคะก็ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะบางทีเราอาจจะต้อง ลดอีโก้ลงด้วยนะคะแล้วก็ อะไรที่มันแข็งๆ ก็ลองเติมความหวานนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดระมัดระวังคนที่เขามีคู่อยู่แล้วเข้ามานะคะ ก็เช็คดีๆว่าเขามีคู่แล้วหรือยังนะคะ แต่คุณอาจจะเบื่อกับความรักความสัมพันธ์ก็ได้ เจอแต่คนมีคู่มาชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกแบบฉันดูแลตัวเองได้ ไม่สนความรักก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ แต่ก็ดีนะคะ เพราะว่าก็อยากจะแนะนำให้โสดต่อไปก่อนในช่วงนี้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดู ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์ ไพ่พระพรหมฤาษีนะคะ พระพรหมฤาษีนะคะ เป็นไพ่ของ การเลื่อนตำแหน่งนะคะ เป็นไพ่ของพรหมลิขิตนะคะ อะไรอะไรได้มาจากพรหมลิขิตหรือว่าเมตตามหานิยม มีผู้ใหญ่สนับสนุน หนุนนำให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนเป็นได้นะคะ การเดินทางการศึกษาต่อโดดเด่นมากนะคะ หรือการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ช่วงนี้คุณจะเป็นที่น่าเคารพถือหน้าถือตานะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ เป็นไพ่ของเทพจันทร์ <coughs> น่าจะมีอะไรให้คุณต้องคิดในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้เหตุและผลในการไตร่ตรองในการตัดสินใจนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ เป็นไพ่ของทศกัณฐ์ออกรบนะคะ ความว้าวุ่นใจหรือว่าช่วงนี้เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณต้องตัดสินใจให้คุณต้องทำ เพราะฉะนั้นก็จัดลำดับความสำคัญใช้เหตุและผลในการตัดสินใจนะคะ แล้วจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะคะ และนี่คือปักษ์แรกเดือนกรกฎาคมนะคะ ชาวราศีสิงห์ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ